ชอบเธอมานานนะรู้ยัง เธอน่ะรู้ยังคืนนี้เป็นไงเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวก็รู้กันก็ไม่ได้เจ้าชู้ คุณรู้หรือเปล่า Sorry นะ you ขอโทษอีกทีแต่ต่อจากนี้ จะดูแลอย่างดี พี่ไม่ได้เจ้าชู้นะทำวันเดอร์พีเซเธอได้เป็นแฟนจะเป็นน้องใจ มีแค่เธออยู่ร่ำไป เธอไม่ต้องอายเพราะตาไม่ยายจะไปสู่ขอทำไมสบายไปส่งหมอแค่เงินไม่มีเธออยากท้อเอาบัญชีพี่ไปเลยไม่นอ
ต้องเป็นมากกว่านั้นสิต้องมีวันที่ฟ้าจับคู่เราดูสิก้อนเมฆยังคู่ฟ้าแหงนดูพระจันทร์ยังคู่ดาวต้องเป็นมากกว่านี้แหละก็ไม่อยากจะเป็นแค่พี่น้องถ้าเกิดไม่เชื่อว่าพี่จะรักจริงเรามาฟังเสียงใจของพี่ร้อง